สวัสดีครับพี่น้องยามมื้อเช้าบ่าวเพชรก็ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกความห่วงใยเด้อพี่น้องที่มีกับครอบครัวเฮาเมียน้องมาหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้ก็มาเบิ่ง หนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มเฮ็ดหยัง
ตาย
มันก็มาเบิ่งน้องมาหน้าวาดรูป
ตาย
มื้อนี้วาดแต่เช้าเลยจิตรกรน้อยพี่น้อง
ตายตาย
ควรเห็นบ่บอกพ่อกระต่ายกระต่าย
ตายเลย
ครับครับเดี๋ยวพ่อไปดูครับ
ตายตาย
ครับพ่อทักทายพี่น้อง FC เราก่อนไปพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นมันอยากให้เบิ่งกระต่ายเพิ่นเป็น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สบายดีพี่น้องทั่วโลกเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลก แล้วนี่ก็ประมาณ ที่เขา1 โมงนี่นะพี่น้อง พอเวทก็มาถ่ายวิถีชีวิต เบิ่งลูกข่อย เอาแตาเช้าๆเลยมื้อนี้โอ้ยให้ลงมารับแดดรับลม
สวย
<laughs> สวย สวยมากลูก ย่องกว่านี้พี่น้องเอ้ย ลงมาเก่าลวดล่างครับครับ ล่างเราได้พี่น้องล่างแล้วก็เอาเอง โอเค
ตาย
สวยสวยสวย
สวย
ตื่นมากก็เอาโลดพี่น้องเอา นั่งวักวาดเขียนก็จัดไปพี่น้อง <laughs> มีความสุขเบิ่งอันวาดแล้วก็ นั่งซ้อมนะพี่น้องเอาวาดต่อ ก็ข่อยก็บ่อยากขัดความรู้สึกของเขานะพี่น้องข่อยว่าเขาอยากมีจินตนาการวาดแต่เนี่ยเขามักเนาะ มักแต่ได้พี่น้องไงมักวาดแบบนี้มัก วาดมดมือก็ได้คันเอาบ่ห้ามนะ แถวหน้าเฮียนนี่พอล่างออกหมดแล้วนี่ ไปทั้งคางแล้วบาดนี่ <laughs> คนมันมักเฮ็ดจังไดพี่น้อง ส่วนทางพ้นการ ล้างถ้วยล้างชามเรายามมื้อเช้า <laughs> ว่าข้อแล้วก็ เอารถไปเก็บต้นม่วงพี่น้องว่าย่ำคืนเอามาไว้นี่ แล้วก็ย่ำเว้นย่ำมันกลางวันนั่นสิเอาไปไว้กกม่วงเพราะว่า กกม่วงนะมันห่มหมดมือนะลิลี่เนาะ มันห่มหมดมือพี่น้องเลยโอ้ถนนเน่ากัด พี่น้องผมก็ว่าดูที่ละพี่น้อง
เออ
เฮ้ยสวย น้อยก็ช่วยหน้าอาบน้ำ แล้วแม่เพิ่นก็จัดให้นะจังหน่อย ตอนนี้ให้นั่งเล่นก่อน
หัวใจ
หัวใจพี่น้องวาดหัวใจเดิน นั่งก็ลงมารับแดดรับลมยามมื้อเช้า เปิดนะพอรถไปเก็บของมาเอาพ่อทักทายพี่น้องในลูกละ โตจะไว้กงมวงไงเฮาล่ะเนาะ เอาวาดลูกวาดเห็นเอาเห็นเอาคอมาเมื่อกี้เพิ่นเลย เอาเริ่มไหมเอาวาดหัวใจไหม ถ้าเมื่อใดอารมณ์นี่พอบอกวาดไดโนเสาร์ก็วาดได้พี่น้องแต่ว่าส่วนมากหลักๆนั่งที่มักวาดรูปคน วาดรูปไม่ยิ่งเด็กน้อยการ์ตูนนะ การ์ตูนที่เพิ่นเบิ้งนั่นล่ะจินตนาการเบิ้งการ์ตูนไหนก็วาดอันนั้นเอาวาดไดโนเสาร์เด้ว่าไดโนเสาร์ เอาวาดไดโนเสาร์เอาอารมณ์ดีที่วาดไหนบ่ แต่เมื่อใดอารมณ์ดีขีดรถได้พี่น้องขีดไปถ้าไดโนเสาร์มันก็ เบิ้งนึงก็คือหมาหน่อยนี่ไดโนเสาร์ก็ได้ <laughs> วาดไดโนเสาร์ เอา ขีดเอาเฮ็ดไปที่แรกเป็นหัวใจ จากเป็นหัวใจนี่ที่เป็นหยังล่ะพี่น้องวะนี่ กระต่าย ว่ากระต่ายพี่น้อง ว่ากระต่าย เอาวาดไปลูกเอาวาดไปกระต่ายเอาวาดไป กระต่ายทำไมเป็นคนแล้วคราวนี้ เอาว่ากระต่ายมันติดของปูนมันเป็นอะไรแม่พี่น้อง ปูนมันเขาเจ้าเฮ็ดบ่เรียบแม่มันมีหินอยู่หั่นนะเพิ่นขีดไปมันต่ำ แต่เพิ่นอ้อมบัดนี้เห็นนะ กระต่าย วาดลงไม้ก็ได้ลูกตรงนั้นมันเคี่ยงปูนนี่บ่น่ะเนี่ยบ่น่ะมันของมือเจ้านะ กระต่ายเด้อพี่น้องอันนี้เด้อบอกวาดไดโนเสาร์แต่ว่าบ่อยากวาดให้ถ้ามื้อใดเพิ่นวาดเพิ่นก็จะวาดไดโนเสาร์นั่นล่ะ เอาแต่มื้อนี้อยากวาดกระต่าย เป็นบุคคลที่บ่มักให้คนบอกแม่พี่น้องเลยอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดเองเลย แต่ว่าแล้วสิมาบอกเราว่าแม่นอีหยังอะนะ เอาให้เพิ่นวาดไปพี่น้อง มึงมันเคียงคู่อันปูนอันนั้นแหมที่เขาเจ้าเฮ็ดบ่เรียบก็อยากวาดขึ้นเทิงปูนไปเลยแหมพี่น้อง แต่ว่าฟืนมันก็ใกล้สิหมดแล้วเด้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเพิ่นไปหาฟืนนี่พี่น้อง หามากองไว้ เพราะว่าฟืนอันนี้มันใหม่ดีนะใหม่แล้วมันเป็นถ่านพร้อมว่า เวลาเฮาดังไฟดังอันหุงข้าวจังซี่ล่ะ มันเป็นถ่านให้เฮาปิ้งได้ดีพร้อมแม่พี่น้อง ไม้อันนี้นะเขาเอิ้นไม้อิหยังก็บ่รู้จักเนาะครับเนาะ เอาตัวลองเดาดูไม้อิหยังอันนี้นะ ไม้อิหยังในที่เฮาฟันอยู่นี่นะ
จัก มันแห้งเบิดเหรอ
แดงว่าล่ะ นั่นพี่น้อง ถ้าคุณเฮ็ดหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ เสียยาบ่ ลินลี่คนขยันพี่น้องไง เอาพี่น้องฟ้าทำ เห็นไปเคลียร์เรียนหมู่เจ้าเนี่ยมาเก็บไปกินเด้อบัดนี้เฮา
เก็บสดๆเนาะ
โอ้สดๆเลยเด้อพี่น้องไง
เก็บจากต้น
โอ้เวลาต่ำเลยเห็นบ่ มันสิเหี่ยวก่อนบ่ล่ะครับ
บ่
<laughs> นี่พี่น้อง มันก็เริ่มแดงแล้วนี่พี่น้องไง มายุกดีๆนะเบิ่งในนี่ว่าล่ะ เอาพี่น้องอย่ามาต่ำยังมันเด็ดสดๆกันเลย พี่น้อง หลายๆเลยแต่ว่าซุ่มนี้มันขั้นในแดงปานใด ว่านะ เฮ้ยว่านะ เอาเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไว้เก็บตอนสดๆวันนี้เปลี่ยนใจแล้วบ่
เก็บเสียบตู้เย็นไว้เลย
<laughs> ครับ น้องก็เปลี่ยนใจแล้วพี่น้องวันนี้เพิ่นเก็บวันนี้
สดจากต้นครับ
ใส่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะ เอาเห็นบ่ล่ะอันเขาบ่เก็บมันเห็นบ่มีแนวมากินคือกัน พวกแมงพวกหยังอะเนาะครับเนาะ มันเห็นบ่คันบ่เก็บได้เสียคือกันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะมันบ่แม่นได้ใส่
แต่ว่าสมดีๆได้บักเขียเนี่ย
โอ้
ใส่หลายบ่ได้ บ่ต้องใส่บักนาวเลยเนี่ย
คันว่าใส่บักนาวพี่น้องก็บ่เห็นเปียกอีกแล้วก็สิบ่งามอีกแล้ว <laughs>
ใส่หลายเตือไปครับผม
หลายเติบเนาะโอ้แดงเก่งๆเลย
กินบ่ทันเลยจักหน่อยนะ
แม่นอายามันล้นความหมายว่าให้เก็บนะเห็นบ่แม่งมันเลยนะเห็นบ่ บ่เคลียร์หน่วยนั่นเก็บยังบ่เคลียร์หน่วยนั่นน่ะ
ลอยกินแล้ว
ฮะ
ลอยกินแล้ว
เอาไปกินแล้ว
มันสิแก่เสียดายมัน
พี่น้อง จนน้ำบ่กินแล้วจนเป็นดอกแล้วนี่ หอมป้อมเฮานะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่เพียงก็สิมีข่าวดีบอกพี่น้องคือเก่า พี่น้องถามดูรายว่าเบ้าข้อคือบ่เห็นไปเฮ็ดงานแน่ วันนี้ ไอ้ข้อมีงานแล้วเด้อมีหมู่เพิ่นอยู่กรุงเทพติดต่องานให้ กันจักหน่อยก็สิพาเพิ่นไปซื้อตั๋วน้อยลี่เนาะ
แม่นจ้ะ
จักหน่อยก็สิพาเพิ่นไปซื้อตั๋วในเมืองอันมุก ลิลลี่เป็นในความรู้สึกว่าให้พี่น้องฟังดูไอ้ข้อสิบ่อยู่นำบ่ได้บัดนี้
ได้ว่าได้บ่
ก็คือฮ้อนอยู่แต่ว่าก็อยากให้อ้ายคอมีงานมีการมีเงินเนาะล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
อนาคตของเรา เราก็หมู่ก็ว่าก็มีงานแล้วโรงงานเขาเปิดแล้วก็อยู่หม้องเก่าหั่นล่ะหม้องเฮาไปรับเพิ่นมื้อนั้นน่ะเนาะลิลลี่เนาะ
อยู่หมองนั่นบ่ต้อง
อยู่หม้อง
จังหวัดหยังเกาะ
อันอยู่หม้องทอยเสียรถน่ะเนาะ เพิ่นก็สินั่ง รถเมล์รถทัวร์ละลงไปพี่น้องจักหน่อยก็สิไปซื้อตั๋วให้เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิไปว่านั้นรอแต่แม่ข้อมนสิไป ส่งลูกสาวเพิ่นไปโรงเรียนนำเอามื้อนี้วันหยังไดนี่มื้อนี้
วันเสาร์ได้มื้อนี้
โอ้นี่วันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ อ๋อ อ๋อมื้อนี้วันเสาร์เนาะบ่าวเพชรกัน <laughs> จนลืมวันพี่น้องเอ้ย วันเสาร์เพิ่นก็ขายตั๋วเก่าเนาะข้อเนาะ
ไปคือเก่า
จังว่าก็ยังสิพากันไปนะพี่น้องพาหลานไปซื้อตั๋ว รถแอร์ของมือรถบัสก็บ่รู้ว่าเท่าใดแล้วมุกดาหารกรุงเทพ ก็สิไปลงอัน ลงหมอชิดเพิ่นบ่ เดี๋ยวถามบ่าวคอนะพี่น้อง เอาหามเรานี่โตสินั่งรถไปลงเอกมัยหรือว่าหมอชิดบ่เนี่ย
หมอชิดครับ
อ๋อลงหมอชิดเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาอันเบ้าฝากกันบอกลิลลี่ให้พี่น้องได้ยินนำด้วยว่า
อืม
สิไปเฮ็ดงานแล้วสิเป็นไดสิจากลูกสาวเจ้าไปแล้วบัดนี้
อืม ว่าที่เขาแหละคนอยู่น้ำกันเนาะ
เอา
พี่น้องกัน
ไปหาเงินจากตั้งก็ยังกลับมาเล่นใหม่เนาะครับเนาะ คือแล้วว่าล่ะไปมาๆพี่น้อง
ครับ
เมื่อใดเพิ่นได้เงินได้สินนะเพิ่นก็อยากมาเล่นน้ำอายอยากมาเล่นน้ำอันน้องก็ยังมาเนาะครับเนาะ
ครับ ยากดอก
มันงานนี่ไปได้เลยบอกคือจังไดให้บอกให้พี่น้องฟังหน่อย
แม่นครับไอ้ น้องทางพุ่นเขาติฝากให้นะอุ้ยที่ผม
โอ้ อันนั้น โอ้มันมีงานแล้วมีแต่ว่าลงไปแล้วก็เฮ็ดโลดเนาะ
ครับ
เตรียมมันใบไปสมัครโลดตัวแม่นบ่
เตรียมใบสมัครกับตรวจโรคตรวจหยังครับ เฮ็ดงาน
เอาอ้ายก็ให้เดินทางปลอดภัยแต่ว่าเดี๋ยวจักหน่อยไปซื้อตั๋วซื้อหยังก็ยังสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ซุมื้อนี้ตั๋วจักบาทบ่รู้เนาะ
ครับสิบ่เก็บ800พุ่นหรือ
เอา อ้ายก็ขอให้ตัวตั้งใจเฮ็ดงานเด้อ
ครับ
เรานี่ก็เป็นไปได้ก็อย่ากินหลาย
ผ่อนแล้วเหรอครับบ่ไหว
ยามเฮ็ดการเฮ็ดงานก็อย่ากิน
เพราะว่าต้องเฮ็ดงานด้วยบ่นะ
ยามเลิกงานมายามมาเลี้ยงก็ยังอยากแก่จักหน่อยก็ยังแก่เนาะ
ครับ
<laughs> อันที่แบบว่าจดปลดเลยก็บ่ได้ล่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนน้อยลี่เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ